ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง บ่ได้ใส่เกลือบ่ เฮ็ดแจ่วเนาะ เฮ็ดแจ่ว บ่แม่นทอดเด้ ย่าง อันนี้เขาเอิ้นย่าง ย่างแบบลูกทุ่ง โอ้ ได้การ ได้การ สิเมืออบสู่เมียกินก่อน หาตัวหูคือพ่อยแต่ปลา เขากินเนื้อนะ อื้อหือ หูมันกรอบนะ กรุบกรุบ หูมันกรุบกรุบคักเลย ยังมีหม้ออยู่ แป๊บนึงเด้อ เอามาเราสิต้มไว้โลดนี่ พอมีไฟนี่ อันนี้นี่ มาเลยต้มไปเลย แซ่บนำโพนมันเลย แบ้ถิ่มโพนก็บ่มีแนวกินแล้ว ฮ้อนเด้ ตัวปลาฮ้อนๆ
เผ็ด
โอ้ เผ็ดบ่ <laughs> มันสิพอดีเลย ใส่น้ำตาลจักหน่อย แจ่วเพี้ยนะ สูตรตาซา สูตรตาซา บอกมาเข้าของเราเด้เนี่ย มันสิตัดหวานน่ะพอดี มันสิบ่เค็มอะนะ ที่กลมกล่อมมากอะ อีกจักหน่อยวะ ว่ามันบ่ทันออกบ่วะ ไหนบดว่ามันเกลี้ยง เฮ้ย แป้งนัวใส่อีกจักหน่อย
ผมแล้วบัดนี้นะ เทลงไปหมดแล้ว
นั่งเลย
ใส่เลือด
ใส่เลือดอีกเนาะปลาเนาะ เลือดเจียน มา มา มา
บ่ ออกมาอย่างคือหย่ำบ่แตก
ใหญ่เท่าหมู เลือดแบ้ ปลาลอง
อย่าลงไป
เออ ใจเย็น
เอาบ่ คนละครึ่งบ่
มา มา
มาเพื่อน
หวาน เอาพี่น้องเบิ่งดูมันนี่
ตับหวานเด้อพี่น้องเด้อ ตับหวานแบ้
ตับหวานนี่ เขาเอิ้นตับหวานนี่พี่น้อง ซอยทางใดทางนี้วะ ทางใดก็ได้เบิดแหละ ตับมันพออยู่ดอก
เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาเงินเข้าให้นะ
เอาอยู่มานี่อยู่
เออ มื้อแลงมื้อแลงเฮาก็ได้ ให้ป๋าเด้อ ป๋าเด้อ หาเงินก่อนเด้
การมันนี่แหละ
เดี๋ยวมื้อแลงก็มาให้
โอ้ เนื้อมัน
บ่ นึกว่าอัน มือพิเศษ
เออ มันเลยปาดขา
บ่ ขาลาย เอ้ย ขึ้นขาลาย คันนาหนามันเลยพี่น้องเอ้ย จากโค้ง จากโค้งเลยคันนาหนานี่ อื้อหือ คะน้าแบ้
ข้างหม้อไฟบ่ดังอยู่ เริ่มสีไว้ๆ นมแล้ว
<laughs>
ลูกน้องใหม่
ลูกน้องใหม่ เป็นมวยอยู่หรือว่าอะไร
ว่าเนี่ย
เอาปลา ปลานี่ปลา ค่อยๆ นี่
บ่มี
ถ้าผมได้จูบปากไว้แล้วเดี๋ยวผม
ปลาโธ่ แน่นอนขนาด
โอ้ย มันเลยจูบปาก
เริ่ม
พี่น้องเอ้ย คุย
เอาเบิดแล้วว่ะ
คุยนี่ คุย แล้วก็
เดี๋ยวเขาเรื่องผักเกษตรนะ
มีแต่ผักเกษตรพี่น้องเอ้ย
รอห้ามพร้อมนะ
ตับไปลวกพอสำลาก่อนตับก็ได้
เออ น้อยเนาะ ก็ดี
ด้วย
น้ำน้อยเดียว น้ำเหลือน้อยเดียวตึง
อันนี้ต้มเพี้ยแบ้ครับ มันเดือดแล้วเราจะปรุงแล้วก็ตักแบ่งกันเพี้ยนี่ บีได้เราให้เอาไว้อยู่อะ เราจะมาแบ่งกันบาดนี่ เดี๋ยวป๋าเพิ่นสิทำการเองดอก เอากับแผนกซอยไปพี้แหล้ว ผมลำ ลูกเมียกินเขาก็สิกินนำอยู่อะ เฮ้ย ต้มพูนแบ้กับเบิดยอดแล้วมันหอม แบ้สาวตัวนี้
นี่หำเนาะ
มันมีหำแบ้สาวนี่นี่โอ้นี่ อันของมันแล้วนี่ หีแบ้ บ่ได้กินน้ำได้กินหีมันนี่มา พี่น้องเอ้ย เคยกินแล้วบ่นี่
ดอง
ของน้อยนะ
แบบดองไม่ได้มัน
อันนี้ของน้อยนะนี่นะ
ก็ครัวนะ นั่นครัวหมดแล้วนะ
ให้บอกคั่วกันพี่น้องเลย น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
แหลมแท้เลย
เปิดมาใส่
ตัวนี้เอาไป
ยำได้
หีแบะ
หีแบ่เนี่ยเอ้ยหีแบ่มัน
อ่อนเนาะ แบะน้อย เป็นมัน เอ้ยกินได้อ่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวเคียงข้าวเต่านี่ มันได้รสชาติเนาะ
ข้าวข้าวเงือกเอาเมื่อข้าวหัวข้าวเห็ด
กำลังแบ่งพูดกัน นับซี่โครงหมดเลยยาเลย บัดแห่นแห่นบ่เครื่องกันบ่ได้โอ้ยข่อยก็ได้แห่นซี่โครงหน่อยกว่าเจ้า มีซอยอันนี้ก็พวก พื้นมันพวกนี้มันคักอยู่พวกนี้นะอ่อน
หอมนะ
มันอ่อนมันอ่อน
อ่อนกิน
แบ่กินเนี่ย มันบ่ได้กินเปื้อนคือหมูบันได เนี่ยอันพูดนั่นสิเอาน้ำอยู่นะเอา เอาไอ้แน่ก็ได้เอาไปต้มแล้วยัง ของแท้เอาไปนะ เดี๋ยวจะมาต้ม นี่ก็เสียบย่างแล้วเนี่ย เนาะ เดี๋ยวจะไปย่างใส่น้ำกันนี่ โอ้เดี๋ยวนี้เคยซักอยู่หูนี่ กึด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 
ดีเนาะ
หูมันกึดเลย หูมันบางมันอ่อน กึดกึด อ่อนครับ ดีกว่านี่ใานกันเห็นหยังบัดอันนี้ขาดบ่ได้ จักเป็นหยัง บอกข่อยด้วยเอาเจ้าบอกข่อยด้วยไอ้ไส ลูกพี่มันเป็นหยังคือขาดบ่ได้นี่นะ
อันใด
อันนี้แหละนี่
โย่มันขาดได้ยังไงมันมาตั้งแต่ต้น
มันเกี่ยวอยู่
ตำรับมาแต่ใส่แต่ไร
เวลา ขางัวขา
มาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะ
บ่ขางัวขาควายคือกันขาหมูกันมันเป็นหยังต้องมี
มันบ่ได้แล้ว อันนี้มันของมาจากดึกดำบรรพ์เนาะมาจากสมัยโบราณน่ะ
โอ้มันของจำเป็น
ของจำเป็น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจำเป็นบ่กินก็บ่ได้เพิ่นว่า จำเป็นอันนี้ของมันคู่กัน
ของมันคู่กันเนาะ
คู่กับคนอีสาน
บ้าน
คนอีสานคนลาวนี่ เกิดมาก็แม่นเห็นรถพ่อแม่กินนะนี่
มันเล่นไพ่เล่นโบกยังขาดขาบ่ได้
กินให้ตีบ่ได้นะเป็นหยังห้ามตี
เออ ห้ามตี
กินอย่างเดียว
มันลูกบ้านเฮ็ดหยังไงถืออยู่
กินอย่างเดียว เล็ก เล็กคีบถ่านกับเล็กอันคีบนี่อันเดียวกัน
เดี๋ยวเดินม้วนตลอด
เอา
ขาเสื้อตลอด
โอ้หนังมันได้ยังไงมันเป็นท่าย้อน
เออเหนือหนัง
มันยำบ่ขาด
อ่อนไหนอ่อนไหน
อ๋อ
มันสิแบ่ง
ไปบ่ได้กินง่ายๆดอกนี่นะครับคันมันเป็นคนมันใจเดียวกันนะ
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นว่าห้ามให้กินได้พะยามากินน้ำกัน
มันต้อง แบ่งได้
บ้านเฮามีปัญหา
เวลาเฮ็ดแล้วก็แบ่งพูดกันพี่น้อง
หน้าตายบ่ไปเผาได้ ของมื้อนี้ก็ยังหากินยากอยู่ว่าง่ายใช่ไหม
วิธีอีสานบ้านเฮา
ซำใดซำหนึ่งบ่มีคนเห็นเฮากินดอก ครับ
เฮ็ดหยังยาก
ถ้า เฮาสิข้ามไปลาวนี่ให้เต็ด